ลืม iPhone 12 ไปเลย เพราะ iPhone 13 อาจมีฟีเจอร์ใหม่ที่น่าทึ่ง FaceTime หนึ่งพันแปดสิบ พี รองรับ iPhone รุ่นเก่าแล้ว iPhone 12 เป็น iPhone ที่ขายดีที่สุดของ Apple ในรอบหลายปีที่ผ่านมา รัฐเซาเปาลูของบราซิลออกคำสั่งให้ Apple ใส่หัวชาร์จไฟมากับ iPhone เครื่องใหม่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า อัปเดตกันสักนิดนึงกันละกันนะครับ หากท่านทราบข้อมูลอยู่แล้วก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ กับ iPhone 13 ลืม iPhone 12 ไปเลย เพราะ iPhone 13 อาจมีฟีเจอร์ใหม่ที่น่าทึ่ง iPhone 12 เพิ่งจะวางจำหน่ายครบทุกรุ่นในประเทศ ก็มีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องสำหรับ iPhone 13 ที่คาดกันว่าจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ในปีนี้ยังไม่มี ไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แม้ว่าใน iPhone 12 Pro Max ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปสุดในปีนี้ จะสามารถถ่ายภาพและวิดีโอที่ยอดเยี่ยมด้วยเทคโนโลยี Dolby Vision แต่ข่าวลือก็เชื่อกันว่า iPhone รุ่นถัดไปจะต้องไปอัปเกรดเรื่องของการซูมให้ไกลมากกว่านี้ ตามข่าวล่าสุด iPhone 13 จะมีกล้อง Periscope ที่อาจซูมได้ไกลสูงสุด ห้าสิบ คูณ โดยเซ็นเซอร์เลนส์กล้องตัวนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล เพราะผู้ผลิตคือ Samsung แบรนด์ยักษ์ใหญ่จากเกาหลีใต้นั่นเอง สำหรับ MagSafe ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของความเร็วในการชาร์จ โดยให้กำลังไฟสูงสุดที่ สิบห้า วัตต์ และสำหรับ iPhone 12 mini รองรับสูงสุดที่ สิบสอง วัตต์ แต่ก็มีความหวังสำหรับ iPhone 13 ในปีหน้าที่จะมาทลายข้อจำกัดนี้ และ iPhone 13 Pro Max จะมีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานที่สุดด้วย มีข่าวลือกันมานานว่า iPhone 12 iPhone 12 Pro Max จะมีหน้าจอโปรโมชั่น แต่แล้วก็ผิดคาด ตามข้อมูลล่าสุดจึงมีความเป็นไปได้ว่าในปีหน้า iPhone 13 Pro ขึ้นไปจะมาพร้อมฟีเจอร์นี้เพื่ออัปเกรดประสบการณ์ใหม่ด้านหน้าจอแสดงผลที่รองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ อย่างไรก็ตามก็ต้องมารอลุ้นกันว่า iPhone รุ่นถัดไปในปีหน้าจะมีการอัปเกรดฟีเจอร์ใหม่ๆอะไรบ้าง และจะได้เห็นเลนส์กล้อง Periscope เป็นครั้งแรกใน iPhone หรือไม่ ที่มา Creative Blog FaceTime หนึ่งพันแปดสิบ พี รองรับ iPhone รุ่นเก่าแล้ว หลังอัปเดต iOS สิบสี่ FaceTime หนึ่งพันแปดสิบ พี รองรับ iPhone 12 ทุกรุ่น มีความคมชัดมากขึ้นจากเดิม และล่าสุดได้ออกอัปเดต iOS สิบสี่จุดสอง ให้รุ่นเก่ารองรับฟีเจอร์นี้ด้วย iPhone รุ่นเก่าที่รองรับ FaceTime หนึ่งพันแปดสิบ พี หลังอัปเดต iOS สิบสี่จุดสอง คือรุ่นที่เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ได้แก่ iPhone แปด แปด Plus iPhone X และรุ่นที่ใหม่กว่า รวมถึง iPhone เอส อี รุ่นที่ สอง ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ ด้วย จากเดิมทุกรุ่นรองรับวิดีโอ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ผ่าน FaceTime อย่างไรก็ตาม iPhone 12 เป็นรุ่นที่รองรับการใช้งานบนเครือข่าย ห้าจี ที่สามารถวิดีโอคอลแบบคมชัดระดับ หนึ่งพันแปดสิบพี ได้ แต่สำหรับรุ่นเก่าที่รองรับ สี่จี อาจเป็นความเร็วที่ไม่พอจะใช้งานวิดีโอคอลความละเอียดสูงดังกล่าว นอกจากนี้แล้ว รุ่นเก่าที่กล่าวมานั้นยังมีกล้องหน้าเพียง เจ็ด ล้านพิกเซล ในขณะที่รุ่นใหม่มีขนาด สิบสอง ล้านพิกเซล ยกเว้น iPhone เอส อี ก็อาจมีผลต่อคุณภาพวิดีโอคอลด้วยเช่นกัน แต่ หนึ่งพันแปดสิบพี ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดฟีเจอร์ใหม่ๆ ดีกว่าจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบพี เหมือนเดิม วิธีเปิดแอป FaceTime เปิดแอป FaceTime และลงชื่อเข้าใช้โดย Apple ไอ ดี หรือเลือกตั้งค่านี้ได้จากการตั้งค่า FaceTime ก็ได้เช่นกัน หากกำลังใช้ iPhone FaceTime ระบบจะลงทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์ให้อัตโนมัติ หากต้องการลงทะเบียนที่อยู่อีเมลใน iPhone ด้วยให้ไปที่การตั้งค่า FaceTime ใช้ Apple ไอ ดี สำหรับ FaceTime และลงชื่อเข้าใช้โดย Apple ไอ ดี หากกำลังใช้ iPad หรือ iPod Touch ให้ลงทะเบียนที่อยู่อีเมล โดยแตะการตั้งค่า FaceTime ใช้ Apple ไอ ดี สำหรับ FaceTime และลงชื่อเข้าใช้ด้วย Apple ไอ ดี ที่มา จี เอส เอ็ม Arena iPhone 12 เป็น iPhone ที่ขายดีที่สุดของ Apple ในรอบหลายปีที่ผ่านมา Flurry Analytics บริษัทวิเคราะห์ข้อมูลมือถือในสหรัฐอเมริกา พบว่า iPhone 12 เป็น iPhone ที่ขายดีที่สุดของ Apple ในรอบหลายปีที่ผ่านมา โดยอาศัยข้อมูลจากการติดตามของแอปพลิเคชันมือถือมากกว่า หนึ่ง ล้านแอป และใช้ข้อมูลเชิงลึกจากมือถือ สองพัน ล้านเครื่องต่อเดือน Flurry Analytics ติดตามดูว่าผู้บริโภคเริ่มใช้งาน iPhone 12 ถูกใช้งานมากน้อยขนาดไหน ในช่วงสัปดาห์แรกของการวางจำหน่าย โดย iPhone 12 และ iPhone 12 Pro วางจำหน่ายก่อนในช่วงกลางเดือนตุลาคม ตามด้วย iPhone 12 Pro Max iPhone 12 และ iPhone 12 mini ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ผลจากการติดตามของ Flurry Analytics พบว่า iPhone 12 Series เริ่มถูกใช้งานรวมกัน หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ในช่วงสัปดาห์ที่เปิดตัว อ้างอิงจากหลักฐานที่ติดตั้งแอป ซึ่งนับว่าเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา เมื่อเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด Series หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์และ iPhone เอ็กซ์ อาร์ กับ iPhone เอ็กซ์ เอส Series หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์บริษัทวิเคราะห์ยังพบว่า iPhone 12 Pro Max ขายดีที่สุดในซีรีส์เดียวกัน โดยมีฐานการติดตั้งแอป ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์จาก iPhone ทั้งหมดในสัปดาห์แรก ซึ่งไม่มี iPhone ทำได้ในรอบหลายปี แต่ iPhone เอ็กซ์ เอส Max ทำได้ใกล้เคียงที่สุด ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ iPhone 12 mini ได้รับความน่าสนใจน้อยที่สุด ถึงแม้จะเป็น iPhone 12 Series ที่มีราคาถูกที่สุด โดยมีฐานการติดตั้งแอปเพียง ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์จาก iPhone ทั้งหมดในสัปดาห์แรก อามันเบนเซลนักวิเคราะห์ของ Flurry Analytics กล่าวว่า iPhone 12 mini มีฐานการติดตั้งแอปในระดับต่ำมาก เป็นสัญญาณว่าผลิตภัณฑ์ที่มีราคาสบายกระเป๋าอาจไม่สำคัญอย่างที่คิด อย่างไรก็ตาม iPhone สิบเอ็ด ยังเป็น iPhone ที่มีผู้ใช้มากที่สุดจากการสำรวจในช่วงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สัปดาห์ของการวางจำหน่าย iPhone 12 mini และ iPhone 12 Pro Max โดยมีฐานการติดตั้งแอปเพียง สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วย iPhone เอ็กซ์ อาร์ ในช่วงเวลาเดียวกัน ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ รัฐเซาเปาลู ของบราซิล ออกคำสั่งให้ Apple ใส่หัวชาร์จไฟมากับ iPhone เครื่องใหม่ ทราบกันอยู่แล้วว่า Apple ตัดสินใจหยุดการให้หูฟัง AirPods และหัวชาร์จไฟมาในกล่องของ iPhone รุ่นใหม่ ด้วยเหตุผลเรื่องสิ่งแวดล้อม ทั้งระบุว่าผู้ใช้ส่วนใหญ่มีอุปกรณ์เสริมนี้อยู่แล้ว แต่หน่วยงานของฝรั่งเศสได้สั่งให้ Apple ต้องใส่หูฟัง AirPods ตามข้อกำหนดเรื่องอุปกรณ์แฮนด์ฟรี และล่าสุด Apple ก็ได้เจอคำสั่งคล้ายกันในบราซิล มีรายงานว่าหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคของรัฐเซาเปาลู ประเทศบราซิล ได้ออกคำสั่งให้ Apple ต้องใส่หัวชาร์จไฟมาพร้อมกับการซื้อ iPhone เครื่องใหม่ หลังได้ตั้งคำถามกลับไปยัง Apple ถึงเหตุผล แต่คำตอบที่ได้รับจาก Apple เรื่องสิ่งแวดล้อมนั้นไม่มีน้ำหนักพอ อีกทั้งมองว่าหัวชาร์จไฟถือเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่จำเป็นจะต้องให้มาในกล่อง คำสั่งดังกล่าวมีผลเฉพาะในรัฐเซาเปาลูในตอนนี้ แต่อาจขยายการคุ้มครองไปทั่วประเทศต่อไป ที่มาใน ทู ไฟ Max และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ เพื่อประกอบการซื้อเท่านั้นนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ สวัสดีครับ